รู้สึกว่าเหมือนกับมีพลังงานบางอย่างมันวิ่งทั่วร่างเลยอะคือรู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้นจริงๆนะคะ มันกระปรี้กระเปร่าขึ้นเลย แล้วก็มันสามารถดูดซึมไปใช้ได้ทันทีเลย happy กับการมา drip ผิวที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ เอ ค่ะ ก็อย่างที่รู้กันดีช่วงนี้อากาศบ้านเรามันแย่มากๆเลยค่ะ มันทำให้ภูมิเอตกด้วยนะคะ สังเกตได้ตัวเองจะเป็นนู่นเป็นนี่คือภูมิแพ้มันขึ้นนะเป็นผดเป็นผื่น ที่สำคัญผิวพรรณก็ไม่สดใสเลยค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาชาร์จวิตามินเข้าร่างแบบเร่งด่วนซะหน่อยนะคะ ที่นี่เลย LA GRACE คลินิก เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ไปกันเลย
เคาน์เตอร์ให้หมอนิดนึงอ่าแบมือสบายๆได้เลยครับเรียบร้อยโอเคข้างนี้เรียบร้อยมีตึงหรือปวดอะไรไหมครับ
ไม่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวน้องเขาจะนำวิตามินมาใส่นี้เดินน้ำเกลือบริสุทธิ์ก่อนเดี๋ยววิตามินมาใส่สีจะเหลืองแล้วก็มีกลิ่นฉุนๆเวลายาเข้ากระแสเลือดนะครับ
อืม ตัวนี้มันช่วยเสริมภูมิได้ด้วยเหรอคะ
อ่าใช่ครับเพราะว่ามีทั้งวิตามินอ่า B รวมหลาย B เลยแล้วก็วิตามินซีเข้มข้นสูงนะครับก็จะได้เรื่องผิวพรรณแล้วก็อ่าต้านอนุมูลอิสระนะครับคนที่เป็นภูมิแพ้ก็จะช่วยให้ดีขึ้นด้วยครับ
อืม ค่ะ อืม แล้วอย่างเงี้ยเราจะต้องมาเติมทุกๆ
อ่าในช่วงแรกถ้าอยากจะให้ผิวพรรณอ่ากระจ่างใสขึ้นทุกสัปดาห์ได้เลยครับ
ทุกสัปดาห์ได้เลย
อาใช่ครับแล้วเมื่อเราพอใจแล้วก็อาจจะห่างเป็น สองถึงสาม สัปดาห์มา maintenance ทีหนึ่งครับ
อืม
ไม่เจ็บไม่แสบอะไรนะครับ
ไม่ค่ะ ไม่เจ็บเลย
เดี๋ยวเก็บไว้แป๊บหนึ่ง
วิตามินที่นี่เนี่ยเป็นสูตรเฉพาะเลย เป็นตัวที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่น รวมไปถึงเสริมภูมิคุ้มกัน แล้วก็ทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยสดใสมากขึ้นด้วยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เอ รู้สึกว่าเหมือนกับมีพลังงานบางอย่างมันวิ่งทั่วร่างเลยอะคือรู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้นจริงๆนะคะ มันกระปรี้กระเปร่าขึ้นเลย เพราะว่าการดริปวิตามินผิวเนี่ยมันเป็นเหมือนกับการที่เราอะรับวิตามินเข้าไปเต็มๆนะคะ แล้วก็มันสามารถดูดซึมไปใช้ได้ทันทีเลย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกสดชื่นหลังดริปเลยนะคะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ เอรู้สึกว่ามันให้ผลเร็วกว่าพวกที่เราทานวิตามินหรือว่าทาครีมอะค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เอชอบมากๆ คือเนื่องจากเอเป็นภูมิแพ้เขาช่วยเรื่องนี้ได้ดีเลยค่ะ เอก็เลยรู้สึกว่า happy กับการมา drip ผิวที่นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยาก drip ผิวเนี่ยนะคะ ก็เออยากแนะนำที่ LA GRACE คลินิกเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือ คุณหมอเขาแนะนำให้เราได้ตรงตามความต้องการ แล้วก็ตรงกับร่างกายของเรานะคะ ที่สำคัญที่นี่มีสูตรให้เลือกเยอะมากๆค่ะ ซึ่งคุณหมอจะเป็นคนแนะนำให้เราเองนะคะ ซึ่งเอรู้สึกว่าเอถูกใจกับที่นี่ แล้วก็หลังทำเนี่ยเอรู้สึกได้ทันทีเลยถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนได้นะคะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาสอบถามก็ได้ค่ะ พิมพ์ at นำหน้าก่อนนะคะ แล้วตามด้วยคำว่า LA GRACE คลินิกนะคะ รับรองเลยค่ะว่ามาที่นี่สวยครบจบที่คุณภาพที่ LA GRACE คลินิกค่ะ